คุณเคยกำลังนั่งทำงานอยู่หน้าคอม แล้วแมวก็เดินเข้ามา เอาหน้ามาไถแขน ไถขา หรือบางทีก็ขึ้นมาไถหน้าคุณเบาๆ หลายคนยิ้มแล้วคิดว่าแมวอ้อนน่ารักจัง แต่รู้ไหมว่าสิ่งที่มันทำอยู่อาจไม่ใช่แค่ความรัก เพราะจริงๆ แล้ว แมวกำลังทำเครื่องหมายว่า คุณเป็นของมัน ต่อมกลิ่นคือกุญแจสำคัญ แมวมีต่อมกลิ่นอยู่ตรงบริเวณแก้ม เวลามันเอาหน้าไปถูอะไร ไม่ว่าจะเป็นขาคุณ หมอน โทรศัพท์ หรือโต๊ะ มันไม่ได้ถูเล่นๆนะ แต่มันกำลังทิ้งกลิ่นเฉพาะตัวไว้บนของสิ่งนั้น และในโลกของแมว กลิ่นเท่ากับการประกาศอาณาเขต มันกำลังบอกว่า นี่ของฉัน แล้วทำไมต้องทำแบบนั้น สร้างความมั่นใจในสิ่งแวดล้อม แมวเป็นสัตว์ที่ต้องการควบคุมพื้นที่ การทิ้งกลิ่นไว้ช่วยให้มันรู้สึกว่าบริเวณนั้นปลอดภัย และอยู่ในเขตของตัวเอง แสดงความเป็นเจ้าของไม่ใช่แค่ของใช้ แต่รวมถึงตัวคุณด้วย ถ้าบ้านมีสัตว์เลี้ยงหลายตัว บางทีแมวอาจเอาหน้าไถคุณ เพื่อบอกตัวอื่นว่า นี่ของฉันนะ ห้ามแตะ สร้างสายใยในฝูง ถ้าแมวไว้ใจคุณ มันจะอยากร่วมกลิ่นของคุณกับมัน เหมือนเวลาแม่แมวเลียลูก หรือแมวในฝูง ถูกก็กลัวกัน มันคือการผูกสัมพันธ์แบบแมวแมว แล้วเราจะสังเกตยังไงว่า อ้อนหรือหวง ถ้าแมวไถหน้าและนวดด้วยขา หรือทำเสียงครางเบาๆ แต่ว่ามันสบายใจ ไว้ใจ และกำลังอ้อนจริงๆ ถ้าไถหน้าแบบแรงๆบ่อยๆ กับสิ่งของเดิมซ้ำๆ อาจเป็นการทำเครื่องหมายแบบหวงของ หรือแม้แต่เครียด ถ้าไถหน้าแล้วตัวแข็ง หางสะบัด หูพับ นั่นอาจเป็นสัญญาณของความไม่มั่นคง หรือกำลังรู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วเราควรทำยังไง ถ้ามันมาถูหน้าเวลาคุณดูทีวี หรือทำงาน ก็ปล่อยให้มันถูสักแป๊บ แล้วค่อยเบี่ยงเบาๆก็พอ อย่าไล่แรงๆ เพราะมันอาจทำให้เสียความมั่นใจ ถ้ามันถูจนเชินเกินไป หรือมีพฤติกรรมก้าวร้าวร่วมด้วย อาจต้องดูว่ามีแมวตัวอื่นรบกวนมันไหม หรือบ้าการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ทำให้เครียดหรือเปล่า การเพิ่มกิจกรรม เช่น ของเล่น เสาหลับเล็บ หรือกล่องให้ซ่อน จะช่วยลดความเครียด และความต้องการทำเครื่องหมายมากเกินไป ทำไมเราควรรู้เรื่องนี้ เพราะพฤติกรรมเล็กๆ อย่างการไถหน้า มันคือภาษาของแมว ที่บอกว่า ฉันไว้ใจเธอเออบางทีก็ ฉันเป็นเจ้าของเธอนะ ถ้าเราฟังแล้วให้เป็น เราจะเข้าใจเขามากขึ้น และสร้างความผูกพันที่ลึกกว่าการให้อาหาร หรือเล่นด้วย แล้วแมวของคุณล่ะ ชอบเอาหน้าไปไถอะไรมั่ง มีจะประหลาดประหลาดๆที่มันชอบไหม มาเล่าให้มีนาฟังในคอมเมนต์ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดพฤติกรรมแปลกๆของแมวอีกหลายอย่าง ที่คุณอาจยังไม่รู้